สวัสดีครับ ผมชาญนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีสาระดีๆ ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมได้แบ่งปันไปเกี่ยวกับ ตัวไหนที่น่าลงทุนและตัวไหนที่ไม่น่าลงทุนนะครับ เช่นเดียวกันวันนี้ผมก็จะมี สิ่งดีที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่ได้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่า ข้อควรระวังในการที่จะซื้อขายเงินตราต่างประเทศ นั้นควรจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ทำมานานพอสมควรแล้ว แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ ก่อนที่ท่านจะซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะง่ายแต่บางทีมันก็มีรายละเอียดหรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่งผมก็อยากแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ถึงข้อควรระวังในการที่จะ ก่อนซื้อขายเงินตราต่างประเทศว่ามีอะไรบ้างก็แบ่งปันไป 3 หัวข้อนะครับ วันนี้ทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ข้อแรกก็คือ ก่อนที่คุณจะซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ข้อแรกก็คือ เงินของคุณน่ะ ต้องเป็นเงินที่เย็น พอสมควรนะครับ นึกถึงเงินญี่ปุ่นนะครับ สกุลเยนนะครับ คือเงินของคุณก็ต้องเป็นเงินที่เย็นพอสมควรครับ มีหลายคนมาหาผมบอกว่าอยากจะ ปลดหนี้อยากจะหาวิธีการรวยเร็วๆ คือนี้มันขึ้นอยู่กับกลไกของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามาทำแล้วก็มันจะรวยปุ๊บมันไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างมันมีกลไกและมีอัตราและก็ มี จังหวะอย่างแน่นอน แต่แน่นอนการที่ท่านมาแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ ดีกว่าที่เราไปฝากแบงก์อะไรไว้นะครับ คืออย่างน้อยมันมีโอกาสที่เราพอจะ มีกำไรหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับการที่เราไปฝากแบงก์เนี่ย <laughs> ดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะ น้อยมากพอสมควรนะครับ และอย่างคือเงินต่างประเทศเนี่ยเราถือไว้อย่างสมมติคือมันสามารถย่อส่วนได้ เงินสมมติเรามีเงินประมาณสัก แสนเนี่ยมันก็เหลือแค่นิดเดียวเองครับ มันก็ย่อลงมานิดเดียวนะครับ คุณต้องเป็นเงินที่เย็นนะครับ เย็นพอสมควรนะครับ ก็เหมือนกับว่าท่านเอาเงินไป ฝากไว้ในแบงก์แต่ท่านมา <laughs> เอามาเป็นการส่วนตัวของท่านเองนะครับ เงินเย็นพอสมควรนะครับ ต่อไปข้อที่2คือ คุณต้องรับกับการขึ้นลงของ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ผมเองผมตอนแรกที่ผมมาเล่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคิดว่ามันคงจะง่ายนะครับ เห็น มันคงคิดว่ามันจะง่าย แต่บางทีมันก็มีอัตราการสวิงขึ้นลง ของค่าเงินนะครับ ซึ่งวันนี้มันเราซื้อมามันอาจจะลดลงแต่เชื่อเถอะมันก็จะมีจังหวะของมันในการขึ้นนะครับ มีการขึ้นของมันครับ ซึ่งก็ต้องเราต้องเขาเรียกว่าเราต้องมี มีจังหวะนะครับในการที่ ดูมันนะครับว่ามันขึ้นลงยังไงก็คือก็มีแอปนั่นเองนะครับแอปที่ผมได้แบ่งปันไปก็คือแอป Superrich นะครับไว้ดู เวลาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงยังไงนะครับคือเราต้อง มีการดูแอปนะครับตลอดนะครับ ก็นานๆอาจจะถ้าใครนี่ก็อ่านนานๆก็อาจจะดูทีนะครับแต่ถ้าใครที่อาจจะ แลกเปลี่ยนจำนวนมากก็อาจจะดูทีหน่อย อย่างน้อยวันละ1ครั้งก็ดูนะครับ ซื้อตอนถูกขายตอนแพงนะครับแค่นี้ก็คือหลักการง่ายๆพอสมควรนะครับ <laughs> ครับ ก็คือท่านต้องรับจังหวะการสวิงได้นะครับเพราะว่าเงินเนี่ยมัน มีการสวิงเฉพาะบางตัวที่ท่านซื้อเนี่ยอย่างยูโรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ30กว่าบาทเนี่ยมันก็มีการสวิงของมันเกิดขึ้นอาจจะมีลง มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงครับนะครับและอีกตัวก็คือปอนด์ของอังกฤษอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงมีลงก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะสวิงพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่า เราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับบางคนก็เอามาแล้วโอ้มันต้องได้บางทีมันก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับทุกอย่างมันก็มีจังหวะของมันนะครับ ต่อไปข้อ3ข้อนี้สำคัญมากนะครับที่ผมจะแบ่งปันกับทุกท่านคือ คุณต้องมีข้อมูล ก่อนการลงทุน ก่อนการซื้อขายนะ ซึ่งผมเองข้อนี้ผมไม่มีนะครับ ผมไปลงทุนเลยสุดท้ายมาที่ผมแบ่งปันไปคลิปแล้วคือเงินมันค่อนข้างที่จะดองพอสมควรนะครับก็คือ <laughs> ถ้าซื้อผิดก็นิ่งแล้วก็ลดลง รอจังหวะที่มันจะขึ้นซึ่งมันก็จะใช้เวลานานพอสมควรถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่นที่บางตัวที่ถ้าเราซื้อถูกจังหวะเนี่ยมันก็ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าซื้อผิดนี่ก็นิ่งแล้วก็ลดลงรอจังหวะนานพอสมควรนะกว่าจะได้ค่าขนมนี่มันก็ ไม่ง่ายแล้วนะครับผมฉะนั้นข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นะข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมมักจะแบ่งปันไว้เสมอ นะครับข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับข้อมูลย้อนหลัง ซึ่งเราดูแอปประกอบกับข้อมูลย้อนหลังของเรานะครับ ว่าข้อมูลย้อนหลังของเราที่เราจดไว้อัตราสูงสุดอัตราเท่าไหร่อัตราซื้ออัตราขายเท่าไหร่คือพอเรามีข้อมูลนะครับมันก็อ้างอิงได้นะครับเวลาเราดูแอป สมมติว่าเราดูแอปนี่ครับ แอป Superrich นะครับ เราดูก็ไปเทียบกับข้อมูล ของเรานะครับว่า จังหวะเนี้ย พอได้ไหมจังหวะนั้นพอจะได้ไหมนะครับซึ่งเราต้องทำอยู่บน พื้นฐานข้อมูลดูเหมือนว่ามันจะง่ายนะครับแต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่บนข้อมูลผมเองก็ <laughs> บางทีตอนที่ทำใหม่ๆนะไม่มีข้อมูลจริงๆครับที่อยู่ในมือไปซื้อท้ายมาเราไม่เข้าใจนะครับก็ทำให้เราพลาดแล้วก็เสียตังค์ที่ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรครับและเช่นเดียวกันมีคนถามข้อมูลย้อนหลังผมมาเยอะนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า ผมจะทำให้เฉพาะสมาชิกนะครับ เท่านี้ แต่พอเอิญ มีคนมาถามเยอะมากนะครับผมก็เลยว่าถ้าใครสนใจนะครับผมตัวนี้ผมก็จะเอาให้ครับแต่ไม่ให้ฟรีนะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลย้อนหลัง4 เดือนนะครับก่อนการลงทุนครับคือตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า <laughs> ต้องซื้อนะครับข้อมูลย้อนหลัง4 เดือนเพราะว่าท่านจะเป็นคนที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนถ้าท่านมีข้อมูลเนี่ย ท่านก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะข้อมูลย้อนหลัง4 เดือนก็ทักมาที่ไลน์ข้างล่างครับแล้วก็แคปรูปวิดีโอนี้มาด้วยนะครับก็ผมก็จะแบ่งปันให้กับท่านอย่าลืมครับไม่ฟรีนะครับเพราะว่านี่คือการลงทุนนะครับเพราะว่าก่อนที่ท่านจะทำการซื้อขายถ้าท่านมีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยท่านได้เปรียบนะครับและเช่นเดียวกันวันนี้ผมมาแบ่งปันให้กับท่าน3ข้อเนี่ยข้อควรระวังก่อนการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์ต่อท่านในการที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินทุนและธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ผมเชื่อว่า เป็นอะไรสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางในการเกษียณตัวเองหรือว่าอาจจะหางานนอกเวลาหรือเป็นพาร์ทไทม์อะไรได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านติดตามรับชมนะครับถ้าใครสนใจก็ แคปหน้าจอแล้วก็แคปคลิปนี้มาแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ที่ผมแจ้งข้างล่างนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับ